สวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีครับวันนี้เราอยู่ที่จังหวัดร้อยเอ็ดด้วยครับพี่น้องเด้อเราอยู่กันที่ร้านนี่ทางเครื่องมาเนี่ยครับพี่น้องเนี่ย บ่าวบอยซอยถี่คาเฟ่นะครับสาขาร้อยเอ็ดครับพี่น้องครับเดี๋ยวเขาสิเขาไปเบิ้งนะครับ ว่าเนื้อเพิ่นสิเป็นเนื้อแบบใดนะครับ เป็นเนื้องัวแบบใดเดี๋ยวเขาไปหาเจ้าของร้านนะครับบ่ฮู้ว่าเพิ่นอยู่บ่นะครับ เอาสวัสดีครับพี่ครับโอ้ขออนุญาตติดไม้นะครับ
สวัสดีครับพี่เจ้าชาติ โอ้ครับผมครับผม
เป็นไงนะครับคือได้ยินข่าวว่าร้านเปิดใหม่ป่ะครับพี่
เนียนครับเปิดไม่รออยู่นี่ปันเอ๊ะเจ้าถิ่นสิมาหาแต่เด้
โอ้พี่น้องครับอ่าตอนนี้จ่าชาติไปอยู่ยโสธร
เอาบ่ครับ
แม่นครับไปอยู่ยโสธร
เอาไปยังไปอยู่ตั้งหนึ่ง
ไปอยู่กำลังไปอยู่บางเดือนตุลาครับ
อ๋อครับ
ได้ได้ยินข่าวว่าบ่าวบอยเปิดสาขาอยู่อยู่ไหนครับอยู่หม่องบอกพี่น้องครับ
มองนี้เป็นเอ่อ เขตบ้านดงบ้านหน้าเขตร้อยต่อสามเพื่อวันนี้ครับอยู่หมองนี้
ครับ
เอ่อหมองที่ตั้งร้านมันเป็นถนนร้อยเอ็ดโพนทองนะครับเนาะเอ่ออยู่ตรงไฟแดงบ้านดงบ้านหน้าครับเขตออกจากอบตที่มุ่งหน้าไปสนามบินครับผมก่อนก่อนถึงปลายทาง
ครับ ครับ ทางไปสนามบินนะครับ
แม่น
วันนี้อยากมาเบิ่งเนื้อนะครับ เห็นมันไทยรีวิวมาโอ้เนื้อเนื้อย่างสดเลยนะครับ
แม่นแม่นแม่นครับเนี่ย
วันนี้บ่าวบอยพามาเบิ่งหน่อย
ได้ครับ
ครับ
โอ้ผมก็ติดตามพี่จ่าชาติมาติดติดตามกันติดตามเนี่ยโอ้สุดยอดเลย
ครับโอ้ยขอบคุณครับ โอ้วันนี้นะครับอยากมาเบิ่งเนื้อนะครับ ของพี่บ่าวบอยนะครับ ว่า
ครับผม
เนื้อเพิ่นสิงามเลยครับพี่น้องเห็นแต่เพิ่นรีวิวนะครับพี่น้องเนาะนี่มาเบิ่งเลยฮอดหมองฮอดบอนเลยมื้อนี้
อ่าเบิ่งมาเบิ่งมาเบิ่งนำกันครับ นี่นะครับ อันเนี้ยที่ใส่ในการไทยทำอะไรนะครับเปี้ยนมๆนี่ก็คือสะโพกโบกดากนะครับเด้อ
ครับ ครับ อ
นี่ครับเนื้อยังใหืม่ๆเด้งๆนะครับเนาะเฮ็ดแล้วก็เอามาเลยครับเนี่ย
ม ครับ ครับ
อันนี้เป็นเนื้อสันนอกครับท่านผู้ชม
ครับ อื
นี่นี่มายกเสียงเลย
ม
ต้อนรับท่านผู้ชมช่องที่จ่าชาตินะครับเนาะ
ครับ
นี่เลยครับ เนื้ออยู่นี่ก็ได้มาจากอำเภอศรีสมเด็จนะครับห่างจากตัวร้านเข้าไปสี่สิบห้ากิโลแต่ว่าเพิ่นเฮ็ดให้ตามเวลาได้ครับพี่
ครับ ครับ
ครับก็คือเฮ็ดอ่าช่วงประมาณ เก้าโมง
ครับ
อ่ามันก็สิมาทันช่วงเปิดร้านสิบเอ็ดโมงพอดีครับ
ครับอืม
ครับเปียนวมๆนะครับข้ามบะขี้กับอุ่นด้วยนะครับเนี่ย ที่เด็ดเลย
ครับ
มื้อนี้ก็สิจัดสู่พี่จ่าชาติชิมจัดสู่ผู้ชมช่องพี่จ่าชาติเบิ่งนะครับเนาะ สำหรับเมนูก้อยโคโลเมนูฮิต
ครับ
ยอดฮิต
อืม
ท่านผู้ชม
อืม
มันก็ใส่เบิดบ่ได้นะครับเนาะมันสิมีตรงข้างล่างมันมันสิเป็นยองๆที่เฮาไปไว้เฮ็ดพวกเมนูลวกจิ้มเฮ็ดเมนูซุปผัดกะเพราอิหยังบ่นี่แซ่บครับแต่ว่าเอามาเฮ็ดลาบก้อยมันบ่ปานใด
ครับ ครับ ครับ
มันมีไอ้เนี่ยมันสิคาเขียว
ครับ
ต้องเอาออกครับ เหลือแต่เนื้อแดงๆงามๆเหลือแต่ไส้ครับ
โอ้เนื้อไหมพี่น้องเลย
นี่นะครับสวยๆจังซี่เลยครับ
ทีเด็ดเลย ครับ อืม
กินไปนำจิ้มแจ่วไปพร้อมบ่เข้าท่าครับ
<laughs> รับประกันว่าค่าเขียวนะครับพี่เนี่ย
ครับผม
อืมมันแต่งเนื้ออย่างดีนะครับพี่น้องเนี่ย
ครับเดี๋ยวสิเฮ็ดก้อย
โอ้เห็นยามเลยน้ำลายแตกยามนั้นเลยครับเนี่ย
<laughs> ก้อยโคโลก็สิตอนใหญ่แหน่หน่อยครับผมพี่จ่าชาติไหวบ่เนี่ยรุ่นนี้
ครับ โอ้
นี่นะครับมาเต็มปากเต็มคำครับเนื้อพลอยอยู่ครับเนื้อพลอยอยู่ไหนพลอยอยู่เด้งๆนะ
ครับ
ติดเมียดติดเคียงครับบ่อยากออกเลยมันสดแห้ง
ครับ สดครับพี่ครับเนาะ
แม่นครับ
อันเนื้อสดมันสู่มีดนะครับเนาะ
แม่นครับผม
โอ้วันนี้มาพอต้นตำรับเลยครับพี่น้องครับเนี่ย
ไข่หลังนี่ครับหรือว่าไตงัวนะครับผม
ครับ
ไปด้วยครับ
ครับ
อันละคำสองคำปนๆกันไปนะครับนะ
ครับ
ในจานหนึ่ง
เมนูยังครับพี่เนี่ย
อันนี้ก้อยโคโลครับผม
ก้อยโคโล ใส่ตรงแนวมาครับพี่เนี่ย
แม่นครับใส่อันละเล็กละน้อยอยู่ร้านนี่พวกเมนูลาบนี่สิใส่เครื่องในอยู่หกอันเลยนะครับ
ครับ
หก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 ส่วนก็คือมีสามสิบกีบดอกจอกกันแน่
ครับ
ครับมีตับมีหัวใจมีไข่หลัง
ครับครับ
หกอย่างครับ
ครับ โอ้ตับพี่น้องเลย
เลยครับ ครับ ละคำสองคำเฮ็ดหยังต้องใส่ใจไปนำตัวครับ
ใส่ใจ
มันก็ texture บ่คือกันนะครับแต่ละส่วน
ครับ
อันหมู่นี้มันก็สิเป็นหนึบๆจักหน่อยตับมันก็สิพลอยๆไปนะครับเนาะ ยำคำหนึ่งนี่ให้มันมีหลายๆรสสัมผัสเลยครับ
ครับครับ
คือจั่งเราไปฟังลำนี่มีเทิงลำเต้ยลำเดินลำแคน
ครับ ครับครับ
เออมีเทิงลำแคนลำซิ่งลำยาว
เออ
ครับ ใส่เข้าไปด้วยครับ ผสมผสาน texture กันไป เลยครับ มันก็อีกตอนนี้หม้อเลยครับ หนึ่งหม้อต่อหนึ่งเมนูครับเฮ็ดเสร็จใหม่บ่มีการเอาหม้อเก่ามาคน
ครับ ก็ใส่ใบมะกรูดครับ
ใส่มันมีเครื่องในครับต้องใส่ใบมะกรูดไปตัด
ครับ
บ่มีเค็มลวงบ่มีขมลวงครับพอดีเลยครับ
อันนี้ อันนี้ บีป่ะครับเนี่ย
มีทั้งบีทั้งน้ำปลาทั้งผงชูรสครับเป็นเครื่องปรุงข้าวคั่วครับผม
ครับ
ใส่เป็นคือกันทุกสาขาครับเพราะว่าใส่แบบเดียวกัน
ครับครับ
ก้อยโคโลครับพี่น้องผู้ชมเอ้ย แต่ต้นหอมนะครับได้บ่ได้ใส่หลายกินชูรสของวัตถุดิบหลักครับ
ครับ
เลยครับพี่
โอ้พี่น้อง อืม พี่น้องเอ้ย เรียบร้อยครับพี่น้องครับอันนี้เขาเมนูยังครับมาไวครับ
ก้อยโคโลครับผม
ก้อยโคโลนะครับพี่น้องเนาะ
นี่ป่ะครับ
มาครับพี่น้องมาแล้วครับเนี่ยอืม อืม ลาบก้อยโอ้ก้อยโคโลพี่น้องเอ้ย ไม่แล้วครับพี่น้องครับอันนี้เมนูยังเนาะครับเนี่ย
อันนี้เป็นผัดจังโก้ครับเป็นอาหารพื้นถิ่นของทางหนองคายบึงกาฬครับผมื
ผัดกัน ครับอ
ก็คือสมัยกี้มันมีบุญบั้งไฟเนาะ
ม ครับ
เราบัดที่นี่ยามแล้วเวียกแล้วงานเนาะ ผักมันยั่ง
ครับ ครับ
แจ่วยั่งเนื้อยั่งครับเขาเจ้าก็ว่า
ครับ
mix ใส่กัน
โอ้เฮ็ดผัดจังโก้
ออกมาเป็นเมนูครับเป็นคล้ายๆเนี่ยนี่เป็นเมนูหมูเพียครับพี่
หมูเพียนะครับเนี่ย
สิบ่คือกับทางอื่นนะครับเด้อใส่เป็นเพียล้วนๆเลยครับอันนี้เป็นเพียหัวพุงเลยครับ
ครับ ครับ ครับโอ้
เป็นอีกหนึ่งเมนูที่ภูมิใจนำเสนอครับพี่
ลาบเป็ดมั้งครับเนี่ย
แม่นครับเป็นสูตรที่ทางอุดรเลยครับเป็นสูตรอุดรเลยครับแม่นไอ้เขาเจ้าต้มเล้งต้ม
อืม ครับ อื ม
ปีกไก่อะครับ
อันนี้ออกรสต้มสมต้มยำนะครับเนาะ
แม่นครับผมออกเปรี้ยวๆเผ็ดๆครับผม
ครับ สดน้ำแซ่บๆจังหวะเนาะ
สดนี่ซ่วงวะครับ เดี๋ยวผมบ่ได้ขอยากครับเสิร์ฟต่อคนเลย
<laughs> เจียวสมเจียวขมนะครับเนี่ยอืม
แม่นครับคนหนึ่งได้สองถ้วยเลย ก็สิแนะนำเอาเมนูที่มันซอฟต์ๆซะก่อนพี่ชา
ครับครับ
นี่ครับอันนี้ก้อยเสือคั่วครับเป็นเมนู
ก้อยเสือขัวเนาะ
อันดับหนึ่งในแบรนด์บ่าวบอยซอยถี่เลยครับนี่
ครับ อืม
ก้อยเสือคั่วครับ
ผู้ใดมาต้องสั่งครับเนี่ย
แม่นครับแม่นครับลองเบิ่งครับลองเบิ่ง
โอ้ ขออนุญาตซิมกันนะครับ
ครับ
ใส่ส่วนกันนะพี่น้องนะค่อยเต็มปากเต็มคำดี อืมนี่พี่น้องเอ้ย มา อืม
เป็นจั่งใดพี่ชาติ
โอ้
ใส่กับลูกโดด
อืม นี่ครับลูกโดดได้บาทกันนะ
แท้เลยในจานมีลูกหว่านในคำเขามีลูกโดด
พี่น้องเอ้ย มาครับพี่น้องครับบ่าวบอยซอยถี่ สาขาร้อยเอ็ด อืม
กินเป็นตาแซ่บครับพี่ชาติประมาณ
อืม
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับยังมีเป็นแบบเอ่อ ติดเฮิมในจักหน่อยครับยังมีฉ่ำๆอยู่ครับ
มีเนื้อขาไล่บ่ครับเนี่ย
แม่นครับนี่เป็นน่องลายใส่เฉพาะขาหน้าพี่
โอ้น้องไล่ ครับแต่ว่าขาหน้า
ครับ แม่นครับขาหลังมันบ่ค่อยลายครับ
ครับขาหลังบ่ค่อยไล่เนาะมาครับพี่น้องครับซิมเบิ่งผัดจังโก้ครับ อืม อืม
อ่าอันนี้เราเอาเนื้อมา ผัดใส่เครื่องสมุนไพรแล้วก็ใส่เพี้ยครับบวกกับผักโหระพา
ครับ
เครื่องปรุงรสปรุงรสออกมาเป็น ขมๆนัวๆ
อังอืม มาเด้อครับพี่น้องเด้อร้อยเอ็ดนะครับบ่าวบอยซอยถี่ผัดจังโก้ครับ อืม
ครับท่านผู้ชม
มีแรงบันดาลใจคือได้คิดเมนูนี่ครับ
ส่วนหลายผมไปกินอูเพี้ยเนาะมันก็สิออกเป็นคือจั่งอ่อมใส่เพี้ยครับ
ครับ ครับ
นำร้านเนาะ
ครับ
บัดทีนี้ผมผมคิดอยาก present ความเป็นอีสานเรา
อืม
อูนี่มันต้องน้ำน้อยกว่าอ่อม
ครับ
น้ำหลายกว่าอ๋อแหน่จักหน่อยครับส่วนหลายมันสิเป็นเจอแต่น้ำจางรางอะนะ
ครับ ครับ
ผมก็เลยเอาเพี้ยล้วนๆแบบบ่ผสมน้ำซุปบ่ผสมน้ำเปล่าเลยเพี้ยล้วนๆมันสิเป็นยางๆเหนียวๆครับเมนูนี้ครับ
ครับนี่นี่พี่น้องมาเบิ่งนี่
ครับ
งานเป็นอย่างเหนียวเอาเจาะนะครับ
ครับ ครับผม
มา อืม โอ้เสียงมันหน่อย
ครับเป็นเนื้อพื้นท้องนะครับเนื้อสามชั้นเอามาต้มเปื่อยครับผม
เออ เนี่ยสามท่าน อืม
เจอกับเอ็นแก้ว
ครับเอ็นเจียวมาครับเนี่ย
ครับมีเอ็นแก้วมีเนื้อสามชั้นเหมือนกันครับเมนูนี้
อืม บ่ผิดหวังครับแซ่บ
ลำดับนี่อันนี้ขมน้อยเริ่มอันนี้ขมแห้งขึ้นอันนี้อันนี้ขมหลายกว่าเก่า
ครับ เริ่มครับ
แม่นครับ
อืม
มาสายโหดเลยครับบัดนี้
โอ้
สายโหดเลยก้อยโคโลเฮาเมนูที่เอ่อเฮ็ดโชว์ในคลิปนี้นะครับเนาะ
สายโหดพี่น้องเนี่ย ครับนี่ครับพี่น้องครับ
นี่เลยครับ
เอา
ฉ่ำคำโลดแม่นครับผม
มีสูแนวแล้วนะครับเนาะนี่บ่ได้เป็นคันแท่หน้า หัวใจนะครับตับหวานไข่หลัง
ครับสามสิบกีบดอกจอก
เนื้อ เอา ส่วนจะข้ามกันเลยพี่น้องเอ้ยมาหวาดหมองแล้ว บ่กินบ่ได้ครับพี่น้องครับมาครับ
โอ้ ทีเด็ดครับ
อืม
ซัดเข้าไปนี่หันหลังให้หมู่เลยครับมีแต่ตอนใหญ่
อืม ตอนนี้ที่บ่เหนียวเลยพี่น้อง
อืมครับ
ก่อนมาเฮ็ดเพิ่นแต่งเนื้ออย่างดีเลย บ่มีเอ็นบ่มีหยังติดเลยครับ
แม่นครับบ่มีบ่มีพังผืดเลยครับ
อืม พี่น้องเอ้ยคำเขาน้อยก็ดอนเนื้อเพิ่นนี่ <laughs> สมชื่อเพิ่นนี่
<laughs> ครับ
ก้อย
ก้อยโคโลครับ
ก้อยโคโลครับพี่น้องครับ
คำอยู่ดีมีแฮงครับ
อืม
สดเลือดสู่ท่านผู้ชมเบิ่งกันนะพี่ชาติ <laughs>
อืม อืม เหลือนหวาน
ครับ
อืม
เลือดอยู่ร้านที่บ่ได้ผสมเกลือนะครับเนาะ
อืม เอา อืม หวานน้ำขมตามพี่น้องเอ้ยสุดยอด
ตัดความโหดลงแหน่จักหน่อยก็ได้ครับอันนี้เป็นต้มตีนซุปเปอร์นะครับเนาะ
ต้มตีนซุปเปอร์
งัวตัวหนึ่งใส่ซุแนวครับบ่ได้ใส่แต่เขาครับผม <laughs>
เอา ครับโอ้กินได้กินกินได้ทุกส่วนนะครับเนาะ
แม่นครับเป็นหูเป็นหยังก็มีครับผม เอ้
เอาเดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวเชียร์เบิ้งนี่ก่อนนี่นี่
สายกับแกล้ม
โอ
นี่ค้รับคอลลาเจนเลยครับ
ครับนี่นี่พี่น้องเอ้ย เดี๋ยว โอ้ยหอนได้เนาะ
เป่าเด้อเป่าเด้อ <laughs> ครับหม้อไฟ
เบากันเบากันเดี๋ยวเรียนหนีเลยได้เนี่ย นี่เขาเป็นเมนูครับเนี่ย
อันนี้คือต้มตีนซุปเปอร์ครับผม
ต้มตีนซุปเปอร์นะครับพี่น้องนะเอา หนึ่งสองสามไป อืม อืม คล้ายๆมันจะออกสมๆไปหน่อยนะครับเนาะ
แม่นครับเป็นเมนู บ่แม่นเรียกน้ำย่อยเรียกเรียกความส่วง
อืม ลองพ่อมีแห้งยาวเลยพี่น้องเอ้ยผู้ใดมาต้องสั่งเลยผู้ใดแห้งมาก
แม่นครับ เออได้การเลยครับได้การเลยแม่น
ดูเรื่องเลยครับเมนูนี่
ส่งไปเร่งน้ำมาหลายครับมื้อนี้ <laughs> เลยบ่ถนัดตอนปานใดครับมื้อนี้
<laughs> ครับวันนี้ว่าแต่ตอนนะครับเนาะ
ครับ อันนี้เป็นนอกจากเมนูเนื้อเราก็สิมีพวกเอ่อไก่บ้านห่าน
ครับ
เอ่อเป็ดไก่งวงก็มีครับผมพวกปลาแม่น้ำ
ครับ
พวกเอ่อ หนูนากบ
อาหารตามฤดูกาลก็มี
พวกนี้ก็มี แม่นครับผมครับเป็นพวกหมูพวกหยังก็มามามาทานได้เด้อครับบ่กินเนื้ออันนี้ยกยกตัวอย่างครับมาสู่เบิ่งนี่เป็น
ครับ ครับ ครับ
ลาบเป็ดครับพี่น้องท่านผู้ชม นี่ให้ลาบเป็ดสูตรอุดรเลยครับ
ร้าน ร้านลาบงัวก็มีลาบเป็ดพร้อมครับเนี่ย
แม่นครับผมถามหาอิหยังให้มีเบิดครับผม
โอ้โอ้นี่พี่น้องเอ้ย มีหอดตั๊กแตนทอดด้วยครับเนี่ย <laughs> เอา
<laughs> เด็ดเด็ดปีกมาให้แล้วครับเนี่ย
เดี๋ยวมันเด็ดเดียวให้เราชิมตั๊กแตนทอดก่อน เอา
เบิ่งครับจัดเบิ่ง
เดี๋ยวพี่น้องเด้อ โอ้ ไปกับตั๊กแตนทอดยังไงครับมา อืม อันนี้มันเอาไปผัดป่ะครับเนี่ย
แม่นครับเอาไปผัดครับ
อืม
ผัดไล่กินสาบข้าวครับแล้วก็เอา
ครับ
มันส่วนเกินที่มันอยู่ในหนังออกครับ
ครับ
เออมันก็จะเป็นแห้งๆ
ครับ
ครับแห้งๆฟู
อันนี้เป็นสูตรด่วนเลยมั้งครับอืม
ๆแม่นครับผมลาบอุดรครับผม
ครับก็สิต่างจากสูตรละเอียดอยู่เด้อ
<laughs>
แซ่บ อืม
นอกไปจากที่เราเอามาสู่ท่านผู้ชมเบิ่งก็มีเมนูอีกหลายครับเบิ่งในใบเมนูก็จะมีอยู่เป็นสองร้อยสามร้อยเมนูพู้นล่ะครับสองร้อยกว่าๆนะครับเนาะ
ครับ ผมว่าท่านได้ชิมเจียวด้วยครับเนี่ย
แม่นบ่พี่
ครับโอ้
ยาวลองเบิ่งครับ
พี่น้องเลยอันนี้เป็นเจียวขมนะครับเนี่ย
แจ่วขมบีแท้พี่เอามาพุงครับพี่
ครับอืมพี่น้องเลย จุวัน
<laughs>
นี่เนื้อแบบพี่น้องเลย
แจ่วขมแจ่วขมอยู่ร้านก็คือใส่ เป็นบีงัวแท้ทั้งเบิดเลยนะครับเนาะบีขมบ่มีบีขวดตลาด ท่านผู้ชมที่อยากมาลองลิ้มชิมรสนะครับ
ครับ
ร้านบ่าวบอยก็ตั้งอยู่ถนนร้อยเอ็ดโพนทองครับผมออกมาจากสี่แยกอบตที่มุ่งหน้าทางสนามบินครับฮอดก่อน
ครับ
บายพาสโพนทองครับผมอยู่ตรงไฟแดงบ้านดงมะนาครับไปบ่ถึงมาบ่ถึงกับพิมพ์ชื่อร้านค้นหาเลยครับใน Google Map นะครับพิมพ์มาบ่าวบอยซอยถี่สาขาร้อยเอ็ดครับร้านเปิดทุกมื้อครับตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงจนฮอดห้าทุ่มครับผมเมนูมีหลากหลายครับ
ครับ
อันนี้เป็นตัวอย่างบางส่วนนะครับเนาะ
ครับ
ครับมื้อนี้ก็โอ้ขอบคุณพี่จ่าชาติหลายๆนะครับเด้อที่ให้เกียรติแม่
โอ้ขอบคุณบ่าวบอยครับ
ยามนะครับสร้างเหยียบหน้าพญาเหยียบเมืองครับเจ้าถิ่นมาฮอดแล้วเปิดร้านตะโดนดีใจหลายมาหาติดตามเราติดตามเราในทุกๆแพลตฟอร์มเลยผม
ครับ โอ้ ลำด้วยลำด้วยลำด้วยครับ
ติดตามเรามาด่วนครับ
ครับ
ดีใจหลายครับได้มาฮอดมาถึงกันครับ เอ่อคลิปนี้ก็ฝากก่อนพี่น้องท่านผู้ชมเลยนะครับฝากติดตามพี่จ่าชาติในทุกๆแพลตฟอร์มครับผมซึ่งแอปดำแอปแดงแอปฟ้า
ครับ ครับ
แอปสู่แอปครับผม
ครับพี่น้องครับวันนี้กันเนาะครับมีโอกาสนะครับได้ มาเยี่ยมยามถามข่าวบ่าวบอยซอยถี่นะครับจริงๆแล้วผมติดตามเพิ่นตั้งแต่สาขาแรกอยู่อุดรธานีนะครับแต่ตอนนี้เห็นเพิ่นเติบโตในหลายๆสาขาก็ดีใจนำเด้อครับบ่าวบอยนะครับ
ครับผม ครับ โอ้ขอบคุณอะไรครับขอบคุณอะไรครับผมสาธุครับ
ขอให้มันหมานลำๆรวยๆเด้อ นะครับ ก็ พี่น้องชาวจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับหรือว่าเพิ่นมีหลายสาขานะครับ ผู้ใดอยากกินสาขาใดก็สามารถทักเพจได้เนาะครับเนาะ
แม่นครับก็
บ่าวบอยซอยถี่
ณตอนนี้นะครับที่เฮาไทยทำกันอยู่นี่มีอยู่เจ็ดสาขานะครับเนาะอยู่จังหวัดอุดรธานีมีสองสาขาครับอยู่ขอนแก่นอยู่ร้อยเอ็ดอยู่อุบล
ครับ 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 ครับ
แล้วก็อยู่พิษณุโลกแล้วก็ราชกระบังกรุงเทพนะครับผม
เอานะครับพี่น้องครับอย่าผู้ใดกินเนื้อสดๆอย่างที่ผู้ใดบางกินเนื้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับไปเป็นช่องจ่าชาติทุ่งกุลาช่องบ่าวบอยซอยถี่นะครับ
ครับผม
ครับฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพี่น้อง เอฟ ซี นะครับพี่น้องเด้อครับวันนี้ขอบคุณบ่าวบอยหลายครับขอบคุณพี่น้องเลยครับเด้อสวัสดีครับ
ครับขอบคุณพี่จ่าชาติครับ สวัสดีครับ